กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการตลาดวิเคราะห์นะคะ กับการเปิดตัวเกมฮิตสุดยิ่งใหญ่ค่ะ ที่ได้ร่วมมือกับบริษัท ดี แท็ก และบริษัท เน็กซอน Corporation นะคะ และการแถลงข่าวเปิดตัวคอนโดใหม่ย่านเจริญกรุงและเกษตรนะคะ ของบริษัท Origin Property จำกัดค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ก็ทาง เน็กซอน บอกว่า Partnership วันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ว่าก็เป็น Partnership ที่ที่เขาคาดหวังไว้มากว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับระหว่างบริษัท เน็กซอน กับบริษัท ดี แท็ก นะครับก็หวังว่าจะให้บริการลูกค้าในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะลูกค้าที่ใช้บริการเครือข่าย ดี แท็ก เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เกมต่างๆของเขาในอนาคตเนี่ยก็จะได้ ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากขึ้นในเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็เรื่อง Customer Service ต่างๆครับ ก็ทางบริษัท เน็กซอน เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับในเรื่องการเติบโตเนี่ยเราก็เห็นมาปีสองปีแล้วว่ามันได้เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีเรียกว่ามียอดการเติบโตได้เร็วที่สุดใน region นี้นะครับทั้งยอดรายได้ยอดดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับเราก็เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เนี้ยประเทศไทยก็ยังจะเป็นประเทศอันดับ ประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้ ก็ในมุมมองของทาง Nexon เนี่ยคือจริงๆตลาดเกม พี ซี เนี่ยเราก็เห็นมาว่ามันค่อนข้างจะเสถียรมาหลายปีแล้ว คือไม่ได้เติบโตนะครับเทียบกับตลาดมือถือที่มีการเติบโตตลอดทุกๆปีนะครับเรียกว่าอาจจะแซงตลาด พี ซี ไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามตลาด พี ซี เนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่จะไม่หายไปนะครับเพราะเราก็เห็นว่าอย่างตลาดคอนโซลเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ามันจะตายหายไปแต่ว่าเกมคอนโซลก็ยังอยู่นะปัจจุบันนะครับเพราะก็เชื่อว่าตลาดคอนโซลก็ยังอยู่ตลาด พี ซี ก็ยังอยู่นะก็จะมีผู้เล่น พี ซี อยู่นะครับแต่มือถือเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเทรนด์ใหม่กำลังแรงแล้วก็น่าจะเติบโตแซงหน้าทุกๆแพลตฟอร์มได้นะตอนนี้ครับ
เอาพฤติกรรมของผู้เล่นไปเป็นเป็นไปในรูปแบบไหนบ้างอะคะ
Uh, what about the player behavior? What do you think is a trend for them?
In Thailand?
In Thailand and maybe else elsewhere as well.
So I think like uh, Thailand is one of the countries that uh, has very passionate uh, gamers. I think it can be compared to that of Korea. Uh, so I think it has been there for a long time since like ten years ago from the P C online games, and it's continuing to the uh, mobile mobile game platform now. So I, I think it will not change, and it will be still there. And uh, uh, I was also impressed by the you know the the love that uh, our gamers had shown to the game Hit, and I hope we, uh, I can continue to see that again in the future for our other titles.
ครับทางทาง Nexon มองว่าพฤติกรรมผู้เล่นของคนไทยเนี่ยไม่ได้ต่างจากที่เกาหลีเลยนะครับจริงๆคนไทยเป็นเป็นเรียกว่าเป็นชาติที่ให้การยอมรับในเกมที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างเร็วต่อเกมในรูปแบบใหม่ๆนะครับก็เชื่อว่าฮิตเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกันนะครับจาก สามสี่ วันที่เปิดมาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างแปลกใจว่าคนไทยเนี่ยก็เปิดรับฮิตได้ได้อย่างรวดเร็วทำให้เกมขึ้นอยู่สู่อันดับต้นๆได้นะครับก็เขาก็มองว่าเกมต่อๆไปของ Nexon เนี่ยก็จะมาในลักษณะคล้ายๆกันก็มีความเชื่อมั่นว่าเกมต่อๆไปก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ
แล้วคาดว่าปีนี้ตลาดเกมจะโตอีกกี่เปอร์เซ็นต์
Uh, for this year, do you expect uh, what how much will the growth be this year in terms of percentage? Can you kind of estimate, you think?
Uh, for uh, Thailand market or for Nexon in Thailand?
อ่าสำหรับ Nexon หรือแค่ตลาดเกมโดยรวมฮะ
ตลาดเกม
Uh, just overall overall gaming market.
Uh, for the uh, I think it will grow like uh, by fifty percent every year for the next uh, few years.
ทาง เน็กซอน คิดว่าน่าจะเติบโตทุกๆปีปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะครับไปอีก สองถึงสาม ปีนะครับก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะมาก ครับ
แท็กนะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างมากที่วันนี้ได้ร่วมกับทางบริษัท เน็กซอน ซึ่งเป็นบริษัทเกมชั้นนำนะครับในร่วมกัน launch เกมฮิตเกมนี้ซึ่งคิดว่าจะต้องเป็นที่ฮิตในเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเอ่อในมุมของ ดี แท็ก เนี่ยเราอยากจะสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า โดยที่ลูกค้า ดี แท็ก นะครับที่เข้ามาเล่นเกม HIT เนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษ สาม ต่อด้วยกันนะครับโดยอันแรกเนี่ยเข้ามาเล่นเนี่ยรับทันทีไอเทมเซ็ตจาก ดี แท็ก นะครับมูลค่ากว่า สามร้อย บาท และใครที่เอ่อซื้อไอเทมผ่านทาง HIT เนี่ยก็ยังได้รับเพชรฟรีอีกร้อยเม็ดทุกครั้งที่ซื้อเกมนะครับโดยเป็นการซื้อผ่าน ดี แท็ก และสุดท้ายเนี่ยถ้าลูกค้า ดี แท็ก เนี่ยเอ่อมีการใช้งานแล้วต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมเนี่ยสามารถซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตผ่านทางเกม HIT ได้เลยทันทีนะครับเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า ดี แท็ก ที่เล่นเกม HIT มากขึ้นไปอีก ก็คิดว่าเอ่อเกม HIT เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จ และหวังว่าลูกค้า ดี แท็ก จะสนุกกับเกม HIT ครับ